ค่ะสวัสดีค่ะกิจกรรมต่อไปนะคะจะเป็นกิจกรรม วัตถุที่ คล้ายกันนะคะ วัตถุที่คล้ายกันก็คือสิ่งเดียวกันแต่ก็จะมีรูปร่างหน้าตาที่แปลกแตกต่างกันนะคะ แต่การใช้งาน หรือว่า วัตถุประสงค์จะเหมือนกัน เป็นสิ่งเดียวกันชนิดเดียวกันนะคะ วันนี้คุณครูก็จะขอแนะนำสิ่งที่คล้ายกันก็คือนาฬิกา เรือนนี้ก็เป็น นาฬิกานะคะ นาฬิกา เรือนนี้ล่ะ โอ้เป็นรูปสัตว์แตกต่างมากมายแต่ก็จะมีเข็ม บอกเวลา นะคะ มีจุดตำแหน่งบอกเวลาก็เป็นนาฬิกาเหมือนกัน นะคะแต่นี้เป็นตัวเลขนะคะ เลขอาราบิกนะคะส่วนอันนี้ เป็นเลขอาราบิกอันนี้เป็นเลข โรมันนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นตัวเลข อาราบิกเหมือนกันที่นิยมก็ใช้เป็นเลขอาราบิกมีน้อย น้อยเรือนมากที่จะเป็นเลขไทยนะคะ ทีนี้ทำไมเราถึงเรียกว่านาฬิกา นาฬิกาใช้บอกเวลา ชั่วโมงนาที เข็มสั้นชี้บอกชั่วโมง เข็มยาวก็ตรงบอกเป็นนาที เสียงนาฬิกา แตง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 เวลานาฬิกาเดินจะเดินแตงแตงใช่ไหมคะ คุณครูบอกแล้วว่า นาฬิกาจะมีตัวเลขมีเข็ม นะคะ แล้วก็บอกเวลานาทีอันนี้ล่ะ ก็เป็นนาฬิกาเหมือนกันเพราะมีเข็ม ชี้บอกเวลา นาที อันนี้ล่ะ ก็เป็นนาฬิกาเช่นกันบอกเวลานาทีมีเข็มชี้บอกนะคะ ทีนี้ทำไมเราเรียก ว่านาฬิกามันไม่เหมือนกัน หน้าตาไม่เหมือนกันเลย ใช่ค่ะหน้าตาของแต่ละเดือนที่ผลิตขึ้นมาต่างคนต่างก็ผลิตมันก็จะไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ แต่ว่าการใช้ มันจะต้องมีจำนวนเวลานาที บอกเช่นเดียวกันวัตถุทั้งสามอย่างนี้เราเรียก ว่านาฬิกาแต่เป็น วัตถุที่คล้ายกัน คล้ายกันก็คือเป็นนาฬิกาเหมือนกันค่ะ ขอจบคลิปเรื่องนาฬิกาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ